สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงภาษาอีสานวันละ 2-3 คำอีกแล้วนะคะ อยู่กับอ้อยกนกทิพย์คำเพชรดีนะคะ วันนี้นะคะจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับผลไม้ของทางภาคอีสานกันสักหน่อยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะคำแรกนะคะขอเสนอคำว่าหมักหนัดค่ะ หมักหนัดเคยได้ยินกันบ่คะหมักหนัดเนี่ยคืออะไรนะคะเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งมีตารอบตัวนะคะท่านผู้ชม นั่นก็หมายถึง บักนัดก็หมายถึงสับปะรดนั่นเองค่ะ จะชอบเปรียบเปรยนะคะกับคนที่มีหูตากว้างไกลหูตาเป็นสับปะรดนะคะ ก็หมายถึงบักนัดนั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะคำว่าหมากเกลี้ยง หมากเกี้ยงนะคะ แต่บ่ฮู้ว่าทางบ้านอื่นหรือว่าภาษาของ ทางจังหวัดอื่นหรือว่าชุมชนอื่นบ่ฮู้ว่าเขาจะฮ้องคือกันอยู่บ่นะคะ แต่ว่าในแถว ภาษาญ้อนี่นะคะหมากเกี้ยงนะคะ ก็หมายถึง ส้มโอนั่นเองค่ะ ที่มีรสชาติหวานหรือว่าเอามา ตำใส่กับมะเขือพวง อร่อยมากค่ะ คำต่อไปนะคะคำว่าหมากตองค่ะ หมากตองหมากตองนี่ก็คือกันค่ะท่านผู้ชมหมากต้องนะคะหมากต้องหมากตอง แต่ละบ้านแต่ละพื้นเพแต่ละชุมชนเนี่ยบ่รู้นะคะว่าเขาจะฮ้องคือกันบ่นะคะว่าจะฮ้องว่าหมากตองคือกันบ่นะคะ แต่ว่าทางภาษาญ้อเนี่ยเขาจะฮ้องว่าหมากตองนะคะหมากตองก็หมายถึงกระท้อนนั่นเองค่ะ กระท้อนนะคะ เอามาตำเอามาทุบก่อนกินนะคะเขาบอกว่าถ้าจะกินกระท้อนให้อร่อยต้อง ค่อยๆทุบแล้วค่อยรับประทานถึงจะอร่อยนะคะ คำต่อไปนะคะคำสุดท้ายนะคะ ปิดท้ายด้วยคำว่า มักซีดา มักซีดานะคะ มักซีดานี่หมายถึงนะคะ ส่วนมากนะคะทางภาคอีสานเนี่ย จะมีเขยเป็นฝรั่งหลายนะคะ คนก็มักว่า จะเปรียบเปรยว่าเฮ้ย ได้ผัวเป็นบักซีดาบอประมาณนี้นะคะ บักซีดาก็หมายถึงฝรั่งนั่นเองค่ะท่านผู้ชม ก็เป็นไงคะ รู้จักผลไม้ทางภาคอีสานกันบ้างแล้วนะคะ ถ้า รอบต่อไปนะคะ ถ้ามาเที่ยวภาคอีสานก็อย่าลืมนะคะว่าอยากกินตำกระท้อนนะคะ ก็ต้องบอกว่าตำมะตองนะคะ อยากกินบักซิดานะคะ ก็ต้องบอกว่าบักซิดานะคะ อยากกินฝรั่งก็คือบักซิดานั่นเองนะคะ ไม่ใช่ หนุ่มฝรั่งนะคะ ที่จะบอกว่าบักซิดา อันนั้นเป็นคำเปรียบเปยของชาวบ้านกันเฉยๆนะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ